สามแม่น้ำที่อันตรายที่สุดในโลก รับรองว่าคุณจะไม่กล้าลงไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณยังกล้าลงไป แสดงว่าคุณอาจไม่มีชีวิตกลับมา หลังจากดูคลิปจบ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันด้วย ว่าคุณกลัวอันไหนมากที่สุด อันดับที่ 1 แม่น้ำอเมซอน อเมริกาใต้ เป็นแม่น้ำที่เต็มไปด้วยสัตว์อันตราย เช่น ปลาปิรันย่า ปลาไหลไฟฟ้า อนาคอนดา ในเขตป่าบางพื้นที่จะมีพืชที่เป็นพิษอยู่ ถ้าคุณเผลอไปโดนมัน รับรองว่าคุณได้จบชีวิตตัวเองแน่ บางพื้นที่มีชนเผ่าที่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า ถ้าคุณเผลอเข้าไปอาจไม่ได้กลับออกมา อันดับที่ 2 แม่น้ำคองโก แอฟริกา เป็นแม่น้ำที่ลึกที่สุดในโลก ซึ่งมีความลึกกว่า 220 เมตร มีกระแสน้ำวนที่แรงมาก โดยเฉพาะในจุดน้ำตกอินกา พบสัตว์ดุร้าย เช่น ฮิปโปโปเตมัส และจระเข้ที่คอยจู่โจมคน อันดับที่ 3 แม่น้ำเยนีเซรัสเซีย แม่น้ำนี้ไหลผ่านพื้นที่ใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ และมีการตรวจพบสารกัมมันตรังสีบางส่วน อุณหภูมิเย็นจัดมากในฤดูหนาว อาจทำให้แข็งตัวและกลายเป็นกับดักน้ำแข็ง ถ้าคุณตกลงไปในแม่น้ำ รับรองว่าไม่เกิน 30 วินาที คุณจะหยุดหายใจทันที